มาแบ่งปันเรื่องความรู้กันดีกว่านะสำหรับใครเผื่อเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเฮียเลยเจาะวาล์วให้ดูนะวาล์วคือวาล์วอะไรวาล์วเนี่ยคือวาล์วตัวนี้นะมันเป็นคาบู หนึ่งสองห้า อาร์ มันจะมีวาล์วใช่ไหม อาร์ เอ็กซ์ เอ่อ Night Dream อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีหมดนะครับสำหรับวาล์วนะเฮียต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าลูก ห้าห้า ลูก ห้าหกเนี่ยเฮียจะไม่แนะนำให้ให้ใช้เป็นวาล์วแบบนี้นะครับแต่ถ้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ใช้ได้นะครับเฮียกลัวน้ำมันมันไหลไม่ทันท้ายไม่พอนะไหลไม่ทันท้ายไม่พอเพราะยังไงนะถ้วย S มันอยู่ตรงนี้นะน้ำมันจวดเข้าใส่ปุ๊บวิ่งเข้าไปไปหานมหนูลงถ้วยนะมันวิ่งได้เร็วกว่าแต่นี่อันนี้เฮียให้ลูกน้องเจาะนะอ่ะทีเนี้ยมันเจาะออกมาเป็นแบบนี้นะสูตรย่าเปิดเป็นแบบนี้ฝามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้องชายนี่เป็นแบบนี้ใช่ป่ะอ่ะเจาะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตรงเนี้ยเฮียก็พยายามขยายให้ขยายให้หมดนั่นแหละนะครับแต่พอขยายไปแล้วเนี่ยข้างในอ่ะเราขยายให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตาไก่ตาไก่นะแล้วเราก็แกะออกมาตรงเนี้ยเป็นโอลิงลูกยางที่มันคอยสับ ที่มันคอยกั้นน้ำมันให้อันเนี้ยมันเป็นเนี่ยอันนี้มันเป็นระหว่างน้ำมันที่จะวิ่งเข้ามาเข้าใจป่ะน้ำมันวิ่งเข้ามานี่ปุ๊บมันวิ่งเข้ามาในร่องนี้ปุ๊บพอตอนเราสับไปที่คำว่า on นะมันจะมี off on off นะ on น้ำมันก็จะเปิดเปิดพอมันเปิดเสร็จปุ๊บน้ำมันก็จะวิ่งมานี่มาเข้าลงรู ลงรูแล้วมันก็จะวิ่งมาร่องนี้นะแล้วร่องเนี้ยมันก็จะวิ่งออกมาร่องนี้ <laughs> นะพอวิ่งออกมาร่องนี้มันก็จะไปเข้าถ้วยตรงนี้ผ่านตะแกรงอีกแล้วกว่ามันจะดันเข้าแล้วกว่ามันจะไปหา ไอตัว ลูกลอยนะมันก็ใช้เวลานานนะเฮียถึงบอกว่าเออเฮ้ย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเฮียถึงบอกว่าไอ้มันจะไม่ไหวนะครับสำหรับลูกโตๆอาเคลียร์ออกให้หน่อยนะ สำหรับลูกโตๆมันจะมันมันจะไม่ไหวตัวมันไหลไม่ทันนะอ่ะประมาณนี้นี่ พอเราเอาลูกยางออกปุ๊บมันก็เหลือช่องขนาดนี้น้ำมันจะวิ่งมารูนี้แล้วมันก็ออกไปรูนี้ แล้วมันก็มาทะลุรูนี้นะแล้วมันก็จะไปเข้าถ้วยถ้วยตรงนี้ก็จะมีตะแกรงอีกนะครับแล้วกว่าจะเต็มถ้วยกว่าจะเข้ามานี่อีกอะไรประมาณนี้นะเฮียถึงบอกว่าเออเฮ้ยถ้าสมมุติว่าอยากจะเอาคาบูเดิมมาเนี่ยส่งมาเนี่ยหรืออะไรไงมาเนี่ยหรือเอาคาบูตัว R ถ้วยตัว S ก็ได้นะครับนะถ้วยมันใส่ได้กันหมด มันจะดีกว่าน้องชายมันจะน้ำมันมันจะจวดกว่าและเร็วกว่านะอ่ะประมาณนี้แหละก็เลยมาผ่าวาล์วให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงจะได้รู้กันไปละสวัสดี